แฟนคลับของ Gulf Kanawut ค่ะ เพราะจะขอขยี้อัปเดตผลงานของหนุ่มกลัฟ ทั้งลออจันทร์จากละครชุดดวงใจเทวพรหมที่หนุ่มกลัฟบอกว่าทั้งบู๊ทั้งสมบุกสมบัน และผลงานใหม่ที่มีทั้ง ละครเพลงและแฟนมีตติ้งค่ะ ตอนนี้ลออจันทร์ปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผมก็ปิดกล้องไปแล้วคาดว่าน่าจะได้รับชมกันช่วงประมาณต้นปีหน้าก็สนุกมากเพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบแบบการผจญภัย adventure อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมพอได้ไปลองสัมผัสสถานที่จริงๆได้ไปถ่ายทำจริงๆได้ไปเล่นจริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเราสนุกไป enjoy กับมันแล้วแบบพี่ๆทุกคนในกองก็คือแบบเฮฮาสนุกสนานด้วยความแบบวัยใกล้เคียงกันด้วยแหละครับ
ไปถ่ายที่ไหนกันมาบ้างคะลออจันทร์
โอ้มีเยอะเลยครับผมอุทัยธานีก็ไปครับผมสระบุรีก็ไปราชบุรีก็ไปครับผม
เข้าป่าเยอะไหมคะ
เยอะครับเรียกได้ว่าประมาณ 60%ถึง 70%ของเรื่องเลยแล้วกันครับผมเพราะว่าเราก็ต้องมีไปเกี่ยวกับทางเวียงภูคำเหมือนทางฝั่งแม่นั่นแหละครับผม
มีบูเยอะไหมคะ
เยอะครับ เยอะมากครับผมบูทั้งตอนอยู่ในเมืองด้วยในเมืองก็ต้องมีบูครับผมยิ่งเข้าป่าคือยิ่งบูหนักเลยครับ
เป็นบูแนวไหนใช้ปืนเตะต่อยหรือว่า
มีหมดเลยครับผมทั้งแบบลุยแบบบุกไปช่วยนางเอกยิงปงยิงปืนแบบปืนแบบ ปืนกลเลยครับอันนั้นก็มีแล้วก็แบบที่ต้องแบบไป ตะลุยใช้แบบศิลปะ การต่อสู้อะไรก็มีครับผม